วิถีชีวิตยามแลงนะครับ ริมฝั่งโขงนครพนมนะครับ ลมแรงมากๆเลยนะครับเนี่ยครับกำลังปลูกผักกันนะครับ เริ่มปลูกผักกันนะครับ ผักริมฝั่งโขงนี่นะครับ โอ้ ลมแรงมากครับตอนนี้นะฮะ ก็เห็นเรื่องราวระหว่าง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยนะครับ นะฮะ เกาะที่เห็นนั่นคือ ดอนปลาแดกนะครับ ภาษาลาวว่าดอนนะครับ นะฮะ ดอนปลาแดกนะครับเป็นเขต ประเทศลาวนะครับยาวประมาณกิโลกว่าๆนะครับ นะฮะ ดอนปลาแดกนี้อยู่ในเขตเมืองหนองบกนะครับ หมู่บ้าน ฝั่งตรงข้ามนะคือบ้านดอนเขียวนะผมเคยไป นั่งเล่นมาแล้วนะครับบ้านดอนเขียวเมืองหนองบก ดอนเขียว บ้านหล่มนะครับเลยไปปากเซ บั้งไฟนะครับบ้านปากเซนะครับ บรรยากาศยามแลงโอ้ สดชื่นครับลมหนาวกำลังพัดมาวอยๆนะครับ แล้วก็แมวมันก็มาอ้อนอยู่เนี่ยมันไม่รู้จะมาอ้อนอะไรไม่มีอะไรให้มันกินนะเนี่ย <laughs> มันขี้อ้อนนะฮะ นั่นนะฮะ ดอนปลาแดกนี่มีคนอยู่นะมีหมู่บ้านนะครับ คือผมเคยสอบถามคนที่ ดอนเขียวนะครับเขาก็จะมา หาปลากันเนี่ยนะฮะ แล้วก็พักอยู่ดอนเขียวนี่แหละ แล้วก็ใกล้ๆเองนะครับเห็นไหมเนี่ยชายฝั่งในเขตประเทศลาวนี้ก็แค่ประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรนะฮะก็เนี่ยเขตแดน นะฮะเกาะ ถ้าเป็นหนองคายนะ ดอนชิงชูนะครับ40 เมตรเองนะ <laughs> เขตแดนประเทศลาวกับประเทศไทยนะอันนี้ประมาณ100 เมตรนะฮะ ฝั่งนี้คือบ้านธาตุน้อยนะครับบ้านธาตุน้อยอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะฮะ หนองบกกับ ธาตุพนมนี่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ คือ ขอเล่าไว้ก่อนนะครับว่า พระธาตุพนมเนี่ย นะครับหมู่บ้านที่ เป็นข้ารับใช้พระธาตุพนมหมายถึงว่า เป็นผู้ดูแลรักษาอุปถัมภ์ พระธาตุพนมเนี่ย คือ คนในทางเซบั้งไฟนะครับคนทางฝั่งลาวคนทางเมืองหนองบกคนทางเมืองไซบุรีนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันจึงจำเป็นถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ ไปมาหาสู่ว่าจะยากแต่สุดท้ายนี่ก็ต้อง มาตกลงกันนะครับ <laughs> ว่า ให้ต้องให้คนทางฝั่งโน้นข้ามมาเวลามีงานสักการะพระธาตุพนมนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ดูแลองค์พระธาตุพนมมาตั้งแต่หลายร้อยปีนะฮะ ก็ มันจะมีดอนใหญ่อยู่หลายดอนนะครับ ยาวไปนี่นะครับ แต่ตรงเนี้ยคือดอนปลาแดก โอ้ลมแรงนะครับเนี่ยมันไม่ใช่ลมวอยๆนะลมแรงนะครับเนี่ย บรรยากาศเขากำลัง นะฮะอันนี้ใส่เบ็ดด้วยนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ คนละประเทศนะครับแต่จริงๆก็คือเครือญาติกันนั่นแหละครับ ถ้าใครข้ามไปที่บ้านดอนเขียวทางโน้นนะครับเขาก็จะบอกว่าพ่อเขาเป็นคนธาตุพนมนะ แม่เขาเป็นคนธาตุพนมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อพยพโยกย้ายมาอยู่ทางฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้อพยพกลับอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางทีเขาก็บอกว่าเป็นคนธาตุพนมมาแต่งงานมาเอาเมียอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็แต่งงานกันไปกันแต่งงานกันมานะฮะคนฝั่งโน้นก็มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะแต่ก่อนมันเขตแดนมันไม่ได้สำคัญมันไม่ได้ เหมือนสมัยนี้นะครับ นะใกล้ๆกันแค่นี้ก็ล่องเรือข้ามไปข้ามมาก็ไม่มีอะไรนะฮะ แต่ทุกวันนี้ก็มันเป็นจริงเป็นจังนะฮะ เขตแดนนี้เอาตามฝรั่งนะฮะ <laughs> ฝรั่ง ให้เป็นจริงเป็นจังมันก็ต้องเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่บางประเทศอย่างเบลเยียมกับเนเธอร์แลนด์มันก็ไม่เป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่นะครับนั่งจิบกาแฟอยู่ถัดไปอีกเมตรหนึ่งอยู่คนละประเทศอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต ประเทศเบลเยียมแต่ตัวเองอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยนะฮะพูดให้ฟังนะครับ คนฝั่งโน้นกับคนฝั่งนี้คือพี่น้องกันเป็นเครือญาติกันเป็นญาติสนิทเลยแหละครับออกจาก ท้องพ่อท้องแม่เดียวกันนั่นแหละครับ เวลางานมีงานบุญบ้านเนี่ยคนทางฝั่งนี้ก็ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะครับคนฝั่งโน้นก็ข้ามมาฝั่งนี้บุญบ้านนะครับมีแต่งดองแต่งงานก็ข้ามไปข้ามมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตามแถบชายแดนบริเวณอย่างเงี้ยมันก็ ต้องเข้าใจนะฮะประมาณอย่างนั้นนะครับ ดอนปลาแดกนี่ก็เป็นแหล่ง พักเรือนะฮะหาปลาโอ้ฝั่งโน้นเนี่ยเขาจะมีเรือกันเยอะเลยนะครับหาปลา ทางฝั่งนี้จะมีน้อยเพราะว่าเขตแดนเป็นของลาวแล้วฮะตรงเนี้ยนะฮะ มันก็เลยแบบว่าปลาที่มาขายส่วนใหญ่ในตลาดธาตุพนมเนี่ยเอาจริงๆก็คือปลาฝั่งลาวนะครับ ปลาฝั่งลาวนะครับ ปลาตัวใหญ่ๆตัวโตๆเนี่ยฝั่งลาวเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> เขาจะเก็บไว้ดอนตรงนี้แหละครับเขาจะมาขังไว้ตรงดอนปลาแดกนี่แหละครับ พอถึง ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดธาตุพนม จะมีอยู่2นัดนะฮะจันทร์กับพฤหัสเขาก็จะเอาข้าม มาขายที่ตลาดธาตุพนมมันได้ราคาดีกว่าไง นะฮะ แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันอังคารที่ตลาดบ้านหนาดนะครับเขาก็ มาขายตลาดบ้านหนาดเหมือนกันก็กลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับ อันนี้ผมไปสอบถามมาแล้วนะฮะ ดังนั้น ดอนปลาแดกนี่ก็จะเป็นแหล่งพักปลานะครับพอถึงเวลาเขาก็เอาปลา มันก็ใกล้ๆเองนะฮะ มัน จะมีด่านชั่วคราวอยู่ตรงปากเสนะครับ สมัยเป็นหนุ่มเนี่ยปากเสบั้งไฟนะสมัยผมเป็นหนุ่มยังนั่งเรือข้ามไป ช่วงงานบุญพระธาตุนะเขาจะไม่มีการตรวจอะไรเลยนะครับถ้าเป็นงานบุญธาตุ นะฮะเพราะว่าพระธาตุพนมคือสมบัติของสองฝั่งโขงไม่ได้เป็นของ ใคร นะฮะไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งนะฮะ มันเป็นของคนสองฝั่งโขงนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอันรู้กันนะครับตั้งแต่สมัย ผมหนุ่มน้อยก็ โอ้สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆลองคิดดูก็ยังข้ามไปได้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ยมัน น่ากลัวจังซี่ยังสั้นแต่ผมก็ไปเต้นไปดูสาวหมอลำสาวรำวงเต้นหมอลำเต้นรำวงมือแล้วนะฮะ ทางนี้มันเพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองมาได้ประมาณสัก10 กว่าปีเองนะ ไม่ถึงด้วยซ้ำมั่งสัก10 กว่าปีนะฮะ ลองคิดดูนะฮะก็ยังข้ามไปได้นะครับ แล้วก็คือทางฝั่งนี้ก็อนุญาตให้ฝั่งโน้นก็ข้ามมาไม่ได้มีการจับอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่า เรารู้กันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็คนก็ยังบริเวณนี้ยังข้ามไปข้ามมากันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะสุดท้ายก็ ไปคุยทางฝั่งนี้เขาจะไม่ได้ มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาหนีไปประเทศที่3เท่าไหร่นะเขาก็อยู่ของเขาอย่างสบายทางหนองบกนี่นะฮะไม่มีปัญหา นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวระหว่าง สองประเทศนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังตัดไม่ขาดนะครับอย่างผมปีกายผมยังไป แต่งดองของญาติของแม่คงออนทัวร์นะฮะ น้องชายผมนะ ฮะก็ไปบ้านอะไรบ้าน อยู่เมืองท่าแขกอะบ้านอะไรนะใกล้ๆกับปากเป่งอะฮะ บ้านดงอะไรสักอย่างผมก็ลืมแล้ว ความจำไม่ค่อยดีนะ บรรยากาศยามแลงนะครับสองฝั่งโขงได้เห็นนะครับเนี่ยใกล้ๆนี่ก็ดินแดนประเทศลาวนะฮะ ลมพัดวอยๆลมหนาวมาแล้วนะครับ14 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ยามแลงที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับตรงข้ามกับเมืองหนองบก แขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับ โอ้ลมแรงจริงครับวันนี้ มันเริ่มลมตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่13ผมข้ามฝั่งมาที่ทางด่านมุกดาหารนะครับสวรรณเขตไปเที่ยวลาวใต้มาก็เลยแวะมาธาตุพนม มาบ้านน้องชายนะครับไป มานอน2 คืนนะครับ วันนี้วันที่2นี่ก็ลมแรงนะครับ ลมหนาวมาจริงๆนะครับ อุณหภูมิก็เริ่มลดลงนะครับ นะฟังเสียงลมเอานะครับเสียงบรรยายผมอาจจะไม่ได้ <laughs> บ้านดอนเขียวเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่นะยาวเรียงไปตามลำน้ำโขงฝั่งโน้นนะครับ นะฮะ คุยไปคุยมาก็มีแต่พี่น้องฝั่งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็นั่นแหละครับ โอ้หนาวครับเนี่ย ลมหนาวนะ มันลมหนาวจริงแล้วเริ่มเมื่อวานนี้แหละครับ <laughs> ฤดูหนาวของเนี่ยมันจะเริ่มเมื่อวานแล้วก็ทางนครพนมเนี่ยจะเจอก่อนชาวบ้านเขานะครับ หมายถึงประเทศไทยนะนครพนมบึงกาฬเนี่ยจะ เจอความหนาวก่อนชาวบ้านเขานะครับ ดูไอ้เจ้าแมวตัวเนี้ย มันยังมาเฟียนะครับภาษาลาวว่าเฟียมาอ้อซ้ออ่ะผมเป็นคนไม่ชอบแมวนะแต่ มันมีแมวมาอยู่ที่สวนผมอ่ะแล้วเขาเลี้ยงไว้แล้วโอ้ยเรานอนอยู่นี่นะมานอนใกล้ๆเราแล้วก็มาเฟียมาเกาะแข้งเกาะขามานอนกิ้งไปกิ้งมาให้เราหยอกอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่ นี่เหมือนกันเนี่ยดูเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมันมาเกาะแข้งเกาะขาอยู่อย่างเงี้ยนะ อยากให้เราหยอกอยากให้เราเล่นด้วยไม่ได้มาขออาหารนะมาเล่นด้วย มาวนอยู่นี่แหละ โอ้ลมแรงมากครับ มันแรงจริงๆนะฮะเนี่ย ลืมบอกไปนะครับในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยอย่ามาล้อเล่นกับธาตุพนมนะฮะแม่น้ำโขงเป็นอันขาดนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ หนาวจับจิตจับใจหนาวสะท้านไปถึงทรวงในเลยนะครับ ธาตุพนมอำเภอเมืองนครพนมหรือแม้กระทั่งอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมบอกเลยนะอีสานเหนือเนี่ย ใครบอกภาคเหนืออยากเหนือไปหนาวอยากหนาวไปภาคเหนือนะครับโอ้ภาคเหนือถ้าอยากหนาวต้องไปขึ้นบนดอยนู่นนะครับ <laughs> ต้องขึ้นไปดอยอินทนนท์อย่างเงี้ย ไปดอยหลวงเชียงขวางอย่างเงี้ยไปม่อนแจ่มอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าจังหวัดน่านก็ต้องไปทางปัวทางอะไรเงี้ย ขึ้นไปดอยภูคาเงี้ยอาจจะหนาวอยู่นะครับ แต่ถ้าไปตัวเมืองเชียงใหม่อย่างเงี้ย ตัวเมืองน่านอย่างเงี้ยไม่หนาวหรอกครับ สู้ทางนี้ไม่ได้ครับ คนละเรื่องกันเลยนะฮะ ใช้คำนี้นะฮะ ดังนั้น ถ้าคุณอยากหนาวของจริงอ่ะต้องมาอีสานเหนือครับ ถ้าอยากไปภาคเหนือก็ต้อง ไปดอยอย่างเดียวขึ้นภูขึ้นภูขึ้นภูสูงขึ้นดอยสูงอย่างเดียวนะครับนั่นหนาว เนี่ย มันจะมีไอน้ำด้วยนะฮะมันจะหนาวแล้วตอนเช้าๆนี่มันจะหมอกหนานะฮะเนี่ยฮะ อยากมาสัมผัสความหนาวจนถึงสถาน ไปถึงทรวงในก็ต้องมาริมฝั่งโขงนะครับนครพนมนะครับ หรือไม่ก็อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเพราะว่ามัน อยู่ริมหนองหานแล้วมีภูพานต้านนะครับ ก็ขึ้นไปภูพานก็สถานแล้วล่ะครับ นะฮะ สูงจาก ระดับน้ำทะเลประมาณ500เมตรนะครับภูพาน 400-500 เมตรแต่หนาวมากนะครับ โอเคครับยามแลงที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ